พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยถึงการรวบรวมหลักฐานเพื่อพิจารณาดำเนินคดีกับบริษัทผู้ประกอบการร่วมค้าก่อสร้างอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงที่ถล่มลงมา โดยระบุถึงการสอบสวนนายชวนหลิงจางค่ะชวนหลิงจางก็คือหนึ่งในกรรมการแล้วก็ผู้ถือหุ้นของบริษัท China Railway Number สิบนะคะที่มีการสอบสวนกันอย่างเข้มข้นตามรายงานคือใช้เวลาสอบปากคำเนี่ยหลายสิบชั่วโมงเลยสรุปว่ามีข้อหนึ่งที่น่าสังเกตมากๆค่ะคือ ทางการจีนเขาก็มอบหลักฐานส่งมาให้ประเทศไทยดีนะคะเป็นความร่วมมือเพื่อที่จะร่วมกันหาสาเหตุอาคารสตงถล่มส่งผู้เชี่ยวชาญมาจำลองเหตุการณ์เพื่อนำมาวิเคราะห์ประกอบข้อมูลการสอบสวนผู้ต้องหาก่อนจะนำไปสู่การพิสูจน์ว่าด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ด้วย มีหนึ่งประเด็นข้อสังเกตคือเรื่องของการก่อสร้างผนังปล่องลิฟต์ เมื่อเทียบกับการก่อสร้างของทางการจีนปกติแล้วที่สร้างในจีนเนี่ยจะต้องมีความหนาตรงนี้หกสิบเซนติเมตร อย่างไรก็ตามสำหรับอาคารสตงที่พังถล่มลงมาค่ะพบว่าถูกแก้ไขแบบให้ผนังของปล่องลิฟต์เหลือความหนาเพียงแค่ยี่สิบห้าเซนติเมตร นี่คือคำกล่าวอ้างตามหลักฐานที่ทางการจีนส่งมอบมาให้นะคะในประเด็นนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษจะเชิญวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญเข้ามาร่วมตรวจสอบว่าการก่อสร้างผิดปกติหรือไม่ ขณะที่ตัวแทนบริษัทอิตาเลียนไทยค่ะก็จะเข้ามาให้ข้อมูลเร็วๆนี้โดยหากไม่มาตามนัดของเจ้าหน้าที่ก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปสอบปากคำถึงที่บริษัทค่ะ
ส่วนในเรื่องของ โนมินีหรือเรื่องประกอบธุรกิจบุคคลต่างด้าวนั้นเป็นอีกส่วนหนึ่ง กับการการก่อสร้างนะเพราะว่าเรามองว่า เมื่อ บริษัทที่เข้ามา กิจการร่วมค้าเนี่ยปกติ บริษัทต่างประเทศมาไม่ได้อยู่แล้วจะต้องมี สัดส่วนผู้ถือหุ้นคนไทย ก็เลยใช้ช่องทางตรงนี้ ส่วนบริษัทอิตาเลียนไทยก็ต้องเรียกมาสอบ